สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บุญสามวานำพระวัดปากน้ำรุ่น 6 นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันบ้างนะครับ หลังจากที่เราเคยได้ชม พระวัดปากน้ำรุ่น 4 รุ่น 4 พิมพ์พิเศษใหญ่เล็กมาแล้วนะครับ รุ่นบรรจุกุก็ดูมาแล้ว คราวนี้มาดู พระวัดปากน้ำรุ่น 6 บ้างนะครับ เป็นรุ่น ที่มีจำนวนมากมายนะครับ เป็น นับล้านองค์นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็หาของแท้ ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มีของเทียมเลียนแบบเนี่ยมากมาย จะเช่าหาก็ต้องระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะพิมพ์ พิเศษพิเศษเนี่ยยิ่งหายากใหญ่นะครับ อย่างที่ผมนำให้ชมวันนี้ก็มีพิมพ์พิเศษอยู่2องค์นะครับ ก็คือพิมพ์คะแนนโรยพลอยนะครับ แล้วก็พิมพ์หน้าแปะยิ้มนะครับ เป็นพิมพ์แรกของ ที่ได้รับความนิยมของรุ่น 6 นะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยผมก็ได้คัด พระวัดปากน้ำรุ่น 6 เนี่ยพิมพ์ หน้าใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย วัดปากน้ำเนี่ยตอนที่ดังๆนะครับเขาก็จะนิยมหน้าใหญ่นะครับ อย่างที่ ผมนำมาให้ชมวันนี้นะครับ ก็เป็นพิมพ์หน้าใหญ่ นะครับ เป็นพิมพ์หน้าใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งผมก็เก็บไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็ เพิ่งจะนำมาให้ชมเนี่ยนะครับ นอกนั้นก็ยังมีพิมพ์หน้าเล็กอีกหลายองค์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์หน้าเล็ก นะครับ พิมพ์หน้าเล็กเนี่ยก็ เก็บเอาไว้ ตั้งแต่องค์ละ100 บาทเลยนะครับ เช่าจากวัด นะครับ ก็มีพิมพ์หน้าเล็ก แต่วันนี้เรามาดูพิมพ์ พิเศษกันดีกว่านะครับ ก็คือพิมพ์ พระคะแนนโรยพลอยนะครับ กับพิมพ์แปะยิ้ม พิมพ์แปะยิ้มเป็นอย่างไรนะครับ จะมีความสวยงามแค่ไหน เดิมเนี่ยพิมพ์แปะยิ้มเนี่ยตอนที่วัดปากน้ำรุ่น 6 ดังมากๆเนี่ย ราคาถึง หมื่นเลยนะครับ ถ้าเป็นเนื้อขาว อันนี้เป็นเนื้อฟักทอง เนื้อออกเหลืองนะครับ ก็จะเป็น ความนิยมก็จะลองลงมา แต่พิมพ์เนี่ยมีความคมชัดมากนะครับ พิมพ์พระเนี่ยคมมากนะครับ คมกว่า พิมพ์อื่นๆนะครับเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย นะครับดูใบหน้า ของหลวงพ่อนะครับคมมากนะครับ แปะยิ้มเนี่ยหน้ายิ้มจริงๆนะฮะพริ้มสวยมาก นะครับ เม็ดพระศกก็เป็นเม็ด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 เลยนะฮะ นิ้วเนี่ยเป็น เปลวเพลิงเลยฮะนิ้วเนี่ย นิ้วนี่เป็นเปลวเพลิงเลยนะฮะมี เส้น เหมือนเปลวเพลิงนะครับแล้วก็สังคติเนี่ยมีเส้นซ้อนอยู่ ในสังคติด้วยนะครับ แล้วก็ผิวเนี่ยจะมีความเป็นคลื่นนิดๆนะครับ เนี่ย คมมากนะครับ ผิวก็จะเป็น เห็นชัดเลยนะครับว่าเป็นมือนี่จะมี เส้นนะครับเกิน ที่หน้าตักหัวเข่านะครับ ที่ริ้วจีวรริ้วสบงนะฮะ ริ้วสบงเนี่ยเป็นเส้น คมๆเลยนะครับ เห็นไหมคมกริบแล้วที่นิ้วเท้านี่ก็มีปลาย ติ่งยื่นมานิดนึงนะครับ เนื้อก็ สวยเนื้อก็หนึบนุ่ม เนื้อเนี่ยเนียน เนื้อนี่เนียนเป็นมีที่ หัวเข่าก็จะมีเส้น ที่นิ้วเท้านะครับเห็นไหมฮะ นิ้วเท้าก็เป็นนิ้วๆเลย นะครับมีความคมชัดมากนะครับพิมพ์แปะยิ้มเนี่ย ตาก็จะมีเส้นอย่างนี้เลยนะ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ต้องคมชัดอย่างนี้เลยนะ ผิวพระเนี่ยจะต้องมีเส้น นะครับเส้น ในพิมพ์เนี่ยนะฮะเส้นในพิมพ์เนี่ย มีเส้นริ้วๆ เป็นเส้นเสี้ยนในผิวเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยต้อง มีเส้นนะฮะเส้นแนว แล้วก็ต้องลึก นะครับ มีความลึกของยันคมชัด แล้วก็เส้นสายต้อง เนี่ยมีเส้นเนี่ยเส้นผิวๆเนี่ยนะ เป็นเส้นแนวตรง บนลงล่าง นะครับเป็นเส้นในพิมพ์นะเยอะแยะเลย ยันก็ต้องลึกๆอย่างเงี้ยนะครับ ต้องลึกๆ คมๆนะครับ ด้านข้างก็ต้องมีเส้นๆ นะครับมีเส้น เนี่ยเส้น รอยกดบล็อกเนี่ยนะครับ รอยกดบล็อก ทุกด้านเลยนะครับ โดยเฉพาะด้านนี้ ด้านนี้ก็จะชัดเป็นพิเศษนะครับด้านนี้ เนี่ยนะครับตรงหัวมุมเนี่ยต้องมี รอยมีเส้นบล็อก เป็นนูนๆอย่างนี้ นะครับ มีเส้นบล็อก นะครับเป็นนูนๆหน่อยหนึ่งนะมุมขวาเนี่ย นะครับ เป็นแนวนะเป็นแนวกดบล็อก นะครับ ต้องมีเส้นอย่างนี้นะครับชัดๆคมๆ อันนี้ก็เรียกว่าพิมพ์แปะยิ้มนะครับ เดี๋ยวมาดูพิมพ์พิเศษ พิมพ์คะแนน อันนี้บอกสร้างน้อยนะครับ สร้างน้อยมาก พิมพ์พิเศษนะครับนี่พิมพ์พิเศษมีพลอยโรยเต็มเลยนะ ยันก็จะไม่เหมือนพิมพ์ปกตินะฮะยัน เขาจะเป็นยัน3แถว แล้วก็มีพลอยโรย หน้าก็จะเป็น หน้ากลางนะครับหน้ากลาง นี่คือพิมพ์พิเศษนะครับ เขาจะโรยพลอยเป็นพิเศษไว้นะครับพิมพ์คะแนนนี่น่าจะมีจำนวน หลัก หมื่นนะหลักหมื่น เพราะว่าพระทำเป็นล้านนะครับพิมพ์คะแนนน่าจะเป็นหลักหมื่น ก็จะต้องมีเส้นกดพิมพ์ เป็นเส้นๆเหมือนกันนะ การตัดก็จะ ด้วยเครื่อง นะครับ เส้นกดพิมพ์ต้องมีนะครับวัดปากน้ำต้องเป็น แนวเลยนะฮะต้องเป็นแนวตัด คมเรียบ ตึง หน้าต้องคมชัดนะครับ แต่ตรงอื่นเนี่ยโรยพลอยมันก็เลยทำให้พิมพ์ ไม่ชัดนัก เบสิกก็ต้องได้นะครับ ส่วนพิมพ์หน้าใหญ่อื่นๆนะครับก็มี หลายพิมพ์ด้วยกันนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นหน้ารอง หน้าใหญ่รองลงมานะครับก็มีจะยิ้มจะไม่ เหมือนกับแปะยิ้มนะฮะแปะยิ้มจะคมกริบเลย นะครับ อันนี้ก็หน้ารองนะครับหน้ายิ้ม2ยิ้ม3อะไรเนี่ยนะครับ ก็คมชัดเหมือนกันถ้าเป็นเนื้อขาวก็จะคม อันนี้ก็เป็นหน้ารองลงมาอีกนะครับหน้าใหญ่รองลงมา อันนี้จะซ้ำกัน3องค์เลย อันนี้ก็หน้าเขาบอกหน้าโสธรหน้าฤาษีนะครับ ก็มี นี่นะครับตระกูลพิมพ์หน้าใหญ่ วัดปากน้ำรุ่น6มีถึง36พิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สามารถที่จะเลือกเช่านะครับได้ ตามความชอบใจตามความ ตามความพอใจของแต่ละท่านนะครับ ว่าท่านชอบ หน้าแบบไหนนะครับ แต่หน้าที่วงการนิยมก็จะเป็นหน้าแปะยิ้มนะครับ แล้วก็พิมพ์คะแนน วันนี้บูนสามวาก็นำให้ชมเป็นสังเขปนะครับ ท่าน สนใจ อยากจะแบ่งปันเนี่ย ถ้าพิมพ์หน้าเล็กเนี่ย หรือพิมพ์หน้าใหญ่นะครับ ก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ ผมก็ยินดีแบ่งปันราคาหลักร้อยต้นๆนะครับ ท่านลองทักเข้ามาครับ วันนี้บูนสามวาขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมและกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ